การเติมยิปซัมในการผสมปุ๋ยตัวนี้มันจะทำให้ระบบกำมะถัน และระบบฟอสฟอรัสที่อยู่ในน้ำมีวัตถุเพียงพอเนื่องจากว่าตัว ส้มโอ ส้มโอนี่เขาไม่ได้ต้องการฟอสฟอรัสเยอะเขาจะใช้ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อ่าตัวฟอสฟอรัสที่อยู่ในยิปซัมนี่มันมีเพียงพอดังนั้นปุ๋ยตัวกลางที่เป็นฟอสฟอรัสเราจะไม่ใช้อัตราส่วนของการใช้ปุ๋ยเกี่ยวกับส้มโอเนี่ยโดยปกติมันจะเป็นอ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาจะใช้ประมาณไม่เกิน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ และตัวท้ายก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ตัวท้ายที่อยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่ว่าช่วงนั้นเขาจะเอาเป็นเอาหมากเอาผลหรือเอาต้น แต่ถ้าเอาต้น ยังเอาต้นเอาใบอยู่ก็จะลดอัตราส่วนของตัวท้ายลงเหลือประมาณอ่าตัวหน้าอาจจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวท้ายอาจจะเป็นประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าช่วงที่ส้มโอต้องเอาลูกเขาก็จะกลับกันก็คือเอาตัวหน้าน้อยลงก็คือเอาตัวหน้าอยู่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเอาตัวท้ายเป็น ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ แทนแต่ตัวกลางยังใช้ปกติก็คือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยปกติครับวันนี้ก็จะทำการผสม ในสารปรับปรุงดินของอาจารย์เนี่ยมีหลายๆท่านก็ยังไม่เข้าใจเรื่องการวิธีการใช้อะไรต่างๆก็อาจารย์ก็เคยแนะนำไปแล้วว่าในสารปรับปรุงดินเนี่ยมันมีอะไรมั่งคือตัวหลักๆก็คืออาจารย์ใช้มูลไก่ไข่เป็นตัวตั้งในการทำอินทรีย์วัตถุ เสร็จแล้วอาจารย์ก็นำแร่ มาเข้าผสม เสร็จแล้วก็ สำคัญคือพระเอกของเขาก็คือพอดอเห็นไหมทั้งสิบห้าพอดอเมื่อทุกอย่างมันประยุกต์รวมกันเห็นไหมมีทั้งอินทรีย์มีทั้งแร่แร่ก็คือเกี่ยวกับเคมีเราเนี่ยแหละครับแต่ว่าพืชมันไม่ได้กินอ่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างเป็นอาหารเชิงเดี่ยวเขากินแบบหลากหลายก็อย่างที่อาจารย์บอกว่ามันต้องมีตัวเคมีเคมีเนี่ยอะไรมันสร้างไม่ได้นอกจากบริษัทที่เขาทำปุ๋ยอ่าเขาจะสกัดเป็นเคมีออกมาก็คือสิบสี่แร่ธาตุก็คือสิบสี่ธาตุอาหารของพืชก็เหมือนคนเราเนะคนเรากินข้าวเป็นอาหารก็คือมีอาหารห้าหมู่ก็มีอ่าไขมันโปรตีน อ่าพวกอ่าอะไรนะแป้งแล้วก็วิตามินแล้วก็เกลือแร่ใช่ไหม พืชก็เหมือนกัน นะแต่ถามว่าในที่สิ่งที่อยู่นอกเหนือจากที่พูดเมื่อกี้มันมีอะไรอีกมันจะมีกลุ่มฮอร์โมนฮอร์โมนเนี่ยก็มี คือพอดอแต่ละพอดอเนี่ยเขาจะสร้างฮอร์โมนคนละ step เห็นไหมพอดอหนึ่งเขาจะมีอะไรมั้ยมีเชื้อรา มี actinomycete actinomycete ก็คือกลุ่มป้องกันเชื้อโรคนั่นแหละเอาง่ายๆแล้วก็มีแบคทีเรียที่ย่อยสลายกลุ่มไปย่อยสลายไขมันให้แตกตัวแล้วก็ให้เป็นธาตุอาหารที่พืชนำมาใช้ได้อ่าแล้วก็พอดอสองเนี่ยเขาจะมีอะไรเนาะอย่างพอดอสองมันก็จะมีกลุ่มยีสต์กลุ่มแบคทีเรียที่ย่อยสลายไขมันกลุ่มแบคทีเรียที่ไปย่อยสลายแร่อ่าไปสลายไอ้ย่อยแร่กุยแบคทีเรียที่ไปย่อยสลายอ่าอะไร เอาง่ายๆมันมันมีอยู่ประมาณสี่ห้ากลุ่มอ่ะ พอมันไปย่อยสลายกลุ่มนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะได้ฮอร์โมนมาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนอ่าอะไรนะบูเบอรินไซโคไตนินไซโคตินในไมโตอ่าอะไรนะไอ กลุ่มฮิวไอกลุ่มฮิวมิกมันจะย่อยสลายแล้วมันจะได้กลุ่มฮอร์โมนหลากหลายกลุ่มฮอร์โมนพวกนี้เนี่ยถามว่ามันเป็นธาตุอาหารไหม ส่วนหนึ่งมันก็คือธาตุอาหารเนี่ยแหละแต่ว่ามันไม่ใช่หลักรองเสริมมันเป็นธาตุอาหารที่จะต้องไปส่งเสริม เห็นไหมส่งเสริมเรื่องอะไรให้การแตกยอดแตกตาดอกตาใบให้รากขยายโครงสร้างให้ต้นพืชขยายเซลล์ขยายอะไรพวกนี้มันจะไปส่งเสริมนั่นนะแต่ถ้าเขาไม่ได้กินธาตุอาหารสิบสี่ธาตุเนี่ยมันจะไปไม่ได้ เห็นไหมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมานี่ถ้าไม่มีพอดอเป็นตัวย่อยสลายและเป็นตัวนำพา มันก็ทำงานได้น้อยลงแต่ถ้ามีกลุ่มที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ก็คือพอดอเป็นตัวส่งเสริมนำพาปุ๊บมันก็จะทำให้พืชโตเร็วกว่าที่เราเคยเคยทำ เห็นไหม ฉีดอันนี้ปุ๊บมันก็ช่วยป้องกันเชื้อโรคฉีดอันนี้ปุ๊บมันก็ช่วยป้องกันแมลงฉีดตัวนี้ปุ๊บมันป้องกันทางใบด้วยทางดินด้วยมันเป็นองค์ประกอบรวมกันไม่งั้นมันอยู่ในกระบวนการพวกนี้ไม่ได้เพราะอีกอย่างหนึ่งอาจารย์เคยบอกว่าอาจารย์ทำอินทรีย์วัตถุ มันมีอัตราส่วนของอินทรีย์วัตถุว่าหนึ่งเราต้องมีอินทรีย์วัตถุก็คือกลุ่มมูลไก่อะไรที่อาจารย์บอกแล้วก็มีกลุ่มแร่แล้วก็มีพอดอเห็นไหม ทุกอย่างเนี่ยยังขาดอาหารยังขาดอะไรก็ยังขาดธาตุอาหารไง เห็นไหมธาตุอาหารก็คือ เอ็น พี เค เนี่ยบอกมันต้องมีให้ครบพอมันมีครบมันมาอยู่ในนี้ปุ๊บเวลาเอาไปใช้งานเนี่ย มันจะตอบโจทย์เหมือนกับเราใช้เคมีแต่มันดีตรงมันค่อยๆปลดปล่อยให้พืชได้กินไปเรื่อยๆไม่เหมือนเราปุ๋ยเคมีใส่มันคนละประเด็นกันอันนี้มันเป็นการส่งเสริมให้ดินมีจุลินทรีย์แล้วก็มีการที่ธาตุอาหารในในดินที่เราเติมลงไปมันก็ค่อยๆปลดปล่อยให้พืชและพืชเราจะเขียวแล้วก็ทนแล้วก็นานและมีการต่อต้านโรคต่างๆได้เห็นไหมเพราะมันมีทุกอย่างที่อยู่ในพอดอพอดอเรามีตั้งสิบห้าพอดอไงแต่ละพอดอเขาก็ไปส่งเสริมเห็นไหมพอพวกนี้มันอยู่ในกระบวนการที่อ่าอ่าเกษตรกรนำไปใช้งานเราก็จะดูว่าอ่าพืชมันมีการตอบสนองอย่างไรแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นองค์ประกอบนะมันจะไปตัวเดียวไม่ได้ อย่างที่ผมบอกว่าตัวสำคัญที่จะให้พืชเจริญงอกงามได้ตัวหลักของเขาคือน้ำ สำคัญเลยนะไอ้ที่พูดมาเนี่ยถ้าไม่มีน้ำน้ำเราไปใส่มันไม่เกิดประโยชน์นะ <laughs> บอก <laughs> ไม่ใช่ว่าเอาปุ๋ยอาจารย์ไปใส่แล้วแห้งจะแห้งดินก็ไม่มีอะไรแล้วไม่ไปเกิดประโยชน์นะต้องเข้าใจนะเข้าใจมันเป็นองค์ประกอบองค์ประกอบของทุกส่วนในโลกเนี่ยน้ำมันมาอันดับหนึ่งเห็นไหมในโลกเราเนี่ยสามในสี่ของโลกก็คือน้ำในร่างกายของคนสามในส่วนในส่วนร่างกายของคนก็คือน้ำในพืชก็เหมือนกันในสัตว์ก็เหมือนกันเห็นไหม
แล้วถ้าตอนเนี้ยถ้าอยากเอาสารปรับปรุงดินไปใส่แต่ยังไม่มีฝนยังไม่มีน้ำลด
อันอันอันนั้นก็ก็ถาม
อันนี้เอาไปทิ้งไว้อย่างนี้ได้ไหม
ทิ้งไว้อย่างนี้ถามว่าถ้าใส่ไปในพืชเนี่ยมันก็ยังไม่ตอบสนองแต่มันมันมันไม่ได้ระเหย
แต่มันจะไม่หายไปไหน
มันไม่ได้ไปหายไปไหนเพราะว่ามันไม่ใช่เคมีมันเป็นการที่จุลินทรีย์มันเขาเรียกว่าถ้าเป็นพูดแบบว่าให้เข้าใจง่ายๆถ้าเป็นกบเนี่ยก็เหมือนกับว่าตกหน้าแล้งมากบมันไม่มีฝนมันจำศีล มันก็ต้องเอาชีวิตรอดจุลินทรีย์ที่อยู่ในนี้ก็เหมือนกันมันก็ยังไม่ออกทำงานมันก็จำศีลเหมือนกบนั่นแหละครับแต่ถ้ามีความชื้นเมื่อไหร่ดินตรงนั้นก็จะเริ่มมีธาตุอาหารมีความเขียวควรอะไรในดินที่เราไปใส่ในดินในต้นพืชพริกอะไรพวกเราเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวถ้าโดนฝนปั๊บโดนน้ำปุ๊บเอ้าทำไมดินมันแตกต่างแป๊บเดียวอาทิตย์เดียวมันทำไมแตกต่างเก่าทำไมดินมันเขียวดีจังทำไมดินมันเป็นฟูๆดีจังอันนี้มันจะตอบสนองอย่างที่บอกว่า ไม่ใช่ว่าพูดแต่เรื่องดีนะเรื่องไม่ดีมันก็มีอย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันดีหมดแต่มันไม่มีน้ำมันกลายเป็นของไม่ดีเลยนะ <laughs> เพราะว่าองค์ประกอบหลักไม่ว่าจะเป็นอะไรที่อยู่ในโลกสามในสี่ส่วนในองค์ประกอบตรงนั้นต้องคือน้ำ เห็นไหมถ้าไม่มีน้ำอะไรทุกอย่างมันจะอยู่กับที่อย่างเดียวใส่ไว้ก่อนได้เพราะว่าเราไม่ใช่เคมีเราเป็นอินทรีย์ฉะนั้นจุลินทรีย์เมื่อมันโดนน้ำวันข้างหน้ามันก็มีการแตกตัวได้อ่าอาจจะได้ถามว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมไหมอาจารย์มันก็อาจจะมีส่วนหนึ่งมีการสูญเสียมั่งนิดหน่อยแต่มันก็ไม่เหมือนเคมีไงอย่างเคมีเราใส่ไว้มันถ้าไม่มีน้ำเลยเนี่ยยังไงมันก็มันก็สูญเสียไป ทั้งต้น
ครับ
ในเมื่อทางรากเขาบ่สามารถสิ support ได้เพราะว่ารากเขามันน้ำมันเถาทุกมือมันก็จะเริ่มเน่า เขาก็ต้องแทงไปทางใบ
อืม
ถ้าทางใบเขาได้ธาตุอาหารครบสิบ สิบ สิบสี่ธาตุเนี่ย
ครับ
อ่าเพราะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยก็มีอยู่แล้ว และก็มีพอดอไปช่วยส่งเสริมที่จะไปทำให้รากมีการแตกตัวใหม่หรือว่าไปไปซ่อมแซมรากที่มันกำลังกินเน่าแล้วก็ตรงไหนที่มันยังพอมีประคองได้เพราะว่าจุลว่าจุลินทรีย์มันมีชีวิต
ครับ
ผมเคยบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าจุลินทรีย์กลางวันบ้านเขาอยู่ที่ไหน
อยู่ที่รากครับอาจารย์
รากพืชเห็นไหม
ครับ
กลางคืนนี่บ้านเขาอยู่ที่ใบ
ยอดใบ
เห็นไหม ถ้าจุลินทรีย์เราฉีดปุ๊บเนี่ย พอเราฉีดช่วงเย็นปุ๊บพอเขาได้อาหารเต็ม เขากลับไปที่รากรากตรงไหนที่ยังไม่มีการเน่ายังที่เป็นบ้านเขาอยู่เขาก็ไปส่งเสริม
ราก
ให้มีการแตกรากช่วย
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีการนำปุ๋ยอินทรีย์อาจารย์ไปโรยรอบโคน เอาบริเวณติดติดโคนหน่อย
ครับ
เพราะว่าตรงนั้นมันจะมีจุลินทรีย์ไปช่วยทำให้มีการแตกรากใหม่ขึ้นมา
อืมรากที่ที่เน่าเสียก็เสียไปใช่ไหมอาจารย์
แรกที่มันเสียก็ต้องเสียไปอยู่แล้ว
อ๋อ
มันมันขึ้นมาได้ดอกก็คือคนถึงตัดขาล่ะ
ครับ
เป็นเบาหวานตัดขานี่เสียเอาขาที่เป็นเบาหวานมาตอนเป็นไปบ่ได้
ครับ
เพียงแต่ว่าเฮ็ดจังไดตัวนี้มันสิเป็นขาอย่างใดก็คือต้องใช้ขาเทียม ถ้ามีคนบริจาคขาที่คนดีที่บริจาคมาเขาก็มาใส่ก็เหมือนบริจาคดวงตาเหมือนบริจาคหัวใจอะไรพวกนี้ที่เอากับอีกคนหนึ่งมาใส่คนหนึ่งได้อ่า
อืม ครับ พืชก็เหมือนกัน
พืชก็เหมือนกัน
อ๋อ
แบบนี้อีกวิธีหนึ่งของพืชก็คือมีการงอกออกมาใหม่
ครับ
เราก็เอาเอาปุ๋ยอินทรีย์ของอาจารย์เนี่ยไปใส่บริเวณโคน
ครับ
แล้วมันก็จะมีปุ๋ยก็เรียกว่าปุ๋ยที่เป็นผงปุ๋ยผงปุ๋ยปุ๋ยผงขาวที่อาจารย์หมักไว้เป็นสิบสิบยี่สิบปีตัวนั้นก็ไปอัดรอบโคนตัวนั้นมันก็ไปช่วยกระตุ้น ไปช่วยกระตุ้นให้บริเวณที่โคนมันอยู่เหนือดิน
อืม
ให้มันมีการแตกรากเล็กรากน้อยออกมา
อ๋อ
ประมาณนี้ อ่า แต่ว่าทางใบนี่คือทางสำคัญ เวลาน้ำท่วมทุกแปลงนะผมจะเย้มตลอดแต่ว่าให้ยิงทางใบ
พืชทุกชนิดใช่ไหมอาจารย์
เพื่อทุกชนิด
ที่เป็นต้นไม้ผล
ครับต้องยิงทางใบเป็นหลัก
อ๋อ
ตัว
ระยะเวลาครับอาจารย์
อะไรนะ
แล้วระยะเวลาการฉีดการพ่น
ก็ก็ประมาณสักสามวันสี่วันช่วงแรกๆก็ก็เน้นหน่อย
เออ
ครับ
ตอนนี้
ความถี่ก็ถี่หน่อยใช่ไหมอาจารย์ช่วงแรก
ทีทีหน่อย คือต้องต้องเร่งทางใบให้ทีหน่อย แล้วก็ ถ้าอยากให้ดี
ๆครับ
เอาแบบ ผมเคยบอกว่า ถ้าทำงานในกรอบนี่มันช้า
ครับ
แล้วผมไม่เป็นคนที่ไม่มีกติกา
เออ
เอาน้ำหมักอาจารย์นี่แหละ ประมาณสักสักพอประมาณการ ลากบริเวณโคนมันเลย
อ๋อ
<laughs> เพราะอย่าลืมว่า กรดอะมิโน
ครับ
แต่อย่าไปใส่เยอะนะ ถ้าใส่เยอะก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ ใส่พอประมาณกลางก็คือใส่น้ำให้น้อยลง
ครับ
สมมติว่าสองร้อยลิตร อ่าสองร้อยสองน้ำยี่สิบลิตรต่อสองร้อยซีซีเราก็เหลือประมาณน้ำสักประมาณสักอ่าสองลิตร
ครับ ครับ
ต่อนั้นสองร้อยซีซีอย่างเงี้ย
ครับ
เพื่อเพิ่มความเข้มข้น ให้กรดอะมิโนเนี่ยมันไปช่วยกระตุ้น
ครับ
บริเวณราก แต่อย่าไปใส่บ่อยอย่าไปใส่บ่อยนะ
อ๋อ
ถ้าบ่อยๆปุ๊บมันดูดกินมากปุ๊บมันตายทั้งต้นเลยนะ
อ๋อแล้ว